ปุ๋ยเราใส่ทางดิน พืชดูดซับขึ้นไปจากลำต้น สู่กิ่งก้านสาขาสู่ใบสู่ยอดสู่ดอก จนออกผล จนเก็บผลผลิตใช้เวลากี่เดือน4 เดือน ฝรั่งออกดอกไปจนห่อ2 เดือน ห่อจนเก็บอีก2 เดือน เห็นยัง เพราะฉะนั้นถึงได้บอกนะครับว่า เราไปมอง เราไปหลงฟัง ในสิ่งผิดๆยาสระผมน้ำยาล้างจานเคมีไหม
เคมี
แก๊สเคมีไหมล่ะ เห็นไหม แต่ทีนี้ทำไมเราเนี่ยยาฆ่าหญ้าสิไม่มีความจำเป็นห้ามใช้ ผมห้ามใช้อยู่แล้วยาฆ่าหญ้า พวกวัชพืชต่างๆผมใช้ถากกับตัด
ตัดออกไปหาเนี่ย
ไม่ครับ ถ้าหน้าฝนอย่าตัดเลย ยิ่งตัดยิ่งยาว
ปล่อยยาว ไว้ทีเดียว
ก็ปล่อยไปเลยคือเทคนิคก็คือ ก่อนฝนจะมาเราคุมฟางไง ฟางมันจะคุมหญ้าหมดเลย นี่คือหลักการง่ายๆเมษาใส่ขี้วัวใส่ฟางได้
พฤษภา
หลังจาก กลางเมษาไปแล้วไม่แนะนำ พฤษภามิถุนาเพราะมันใกล้ฤดูฝนพอฤดูฝนมาปุ๊บเนี่ยรากจะอุ้มแต่น้ำเนี่ย เราใส่มูลสัตว์เข้าไปด้วยเกิดเปื่อยขึ้นมาเกิดความเค็ม
มันต้องใส่เมษา
ครับประมาณกลางเดือนเมษาไม่เกิน แล้วกับหลังฝนก็คือประมาณพฤศจิกา ไม่ได้เกิดจากความรู้อย่างเดียวเกิดจากการปฏิบัติและการสังเกต แต่ฝรั่งอ่ะเราจะปลูก400ต้นเนี่ย เยอะไหมเยอะ
เยอะค่ะ
แต่ถ้าสำหรับผมจิ๊บจิ๊บ เพราะอะไร ผมรดน้ำเช้าเนี่ย200ต้นผมใช้เรารดไม่เกิน1 ชั่วโมง เย็นผมไปรดอีก200ต้นพรุ่งนี้ผมก็พัก ถ้าเราคิด เยอะไหมเยอะ
เยอะ
แต่ถ้าเราคิดเราทำด้วยความสนุกด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความเพื่อความมั่นคงของครอบครัวในวันข้างหน้า ไม่เยอะ ทำอะไรก็ได้ทำทุกวัน ทำทุกวันจนให้เกิดความชำนาญจนให้เกิดใจรัก ไม่ยากแล้วก็ไม่มากเลย นี่คือหลักการเกษตร ทำทุกวัน จะมากจะน้อยขอให้เราทำทุกวัน แล้วตอนนี้ที่ผมทดลองมาหมด ที่ทำมาหมด ไม่มีอะไรดีกว่าสองชนิดนี้เท่านั้นคือฝรั่งกับมะม่วงฝรั่ง มีใครบ้าง ทานฝรั่งไม่เป็น เด็กยังชอบเลยถูกไหมแล้วอย่างอีกข้อคือฝรั่งเนี่ย มันเป็นพืชที่จับต้องได้ โล40 บาทเนี่ยใครก็ซื้อได้ อีก5 ปี 10 ปีขายราคานี้ คนปลูกก็อยู่ได้คนกินก็อยู่ได้เพราะมันไม่เกินกำลังที่จะซื้อ ปัญหาทุกคน ปลูกแล้วไปขายให้ใคร ขอให้ปลูกเถอะ ขอให้มีเถอะ ใช่ไหมทุกคนยังไม่ปลูกสักต้นเลย ชอบตั้งคำถามละ แต่หารู้ไหมไอ้คนที่ถามเนี่ยเวลาเรามีมาขอเป็นคนแรกเลย ขอกินฟรีเลย ไม่ต้องกลัวผมมีตั้ง6แปลงไม่งั้นถ้าไม่ดีผมคงไม่ปลูกหรอก ทำฝรั่ง1ไร่ทำนา100ไร่แข่งกันได้เลยว่าใครจะมีเงินเหลือกว่ากัน ทำนา100ไร่มีใครมีเงินเหลือบ้าง ประหยัดปุ๋ยข้าวก็ไม่ได้ ลงปุ๋ยเยอะ ก็ขาดทุนอีกเพราะว่ามันมีค่าอะไรค่ารถไถกินรอต่อ รถไถเสร็จมาค่ารถเกี่ยว พอค่ารถเกี่ยว2อย่างนี้เท่าไหร่ล่ะ แล้วยังไม่ ค่าปุ๋ยอ่ะ ค่าจ้างคนอีกอ่ะจบเลย เห็นไหมล่ะ
ค่ะ
นี่เพราะฉะนั้น การปลูกไม้ผลเนี่ยมันปลูกทีเดียวเรากินยาว ปลูกทีเดียวกินยาวเลยผลไม้ต่างๆโรงเรียน เขาต้องการมากโดยเฉพาะอย่างตอนนี้ผมทำมา8โรงเรียนละ เพราะฝรั่งเดี๋ยวนี้มันมีกลยุทธ์หลายอย่างเราสามารถ ทำฝรั่งออกนอกฤดูได้ ทำฝรั่งยืดอายุในการเก็บจาก2เดือนเป็น4เดือนได้ หลักการ ตัดยอดโน้มกิ่งรูดใบเราก็สอนให้ มันได้ผลหมด มาที่เราได้อยู่แล้วเรายินดีเลย ของพวกนี้มันไม่ใช่ว่า จะพูดแล้วปฏิบัติไม่ได้ เพราะทุกคนสามารถเอาไปแล้วปฏิบัติได้เพราะ เราให้คำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้คำอธิบาย สอนให้เรียนรู้ มีปัญหาทางไลน์มาเราก็ตอบให้อยู่แล้วอันไหนปัญหาเร่งด่วนเราก็จะโทรกลับอยู่แล้ว นี่คือเรามีทุกช่องทาง ก็ดีเลยนะคนอื่นที่มาที่เราเพราะเราปฏิบัติแบบนี้มาตลอด มันกลายเป็นว่าทุกวันผมต้องมานั่งตอบคำถาม70%เป็น ของที่เขาซื้อต้นพันธุ์มาจากที่อื่น ผมต้องมานั่งตอบคำถามให้นี่คือปัญหาหลักๆหลักการทำเกษตรอะเราทำทุกวันเราจะได้ความรู้ทุกวัน อย่าท้อ เพียงแต่ว่าเราเคยตื่น6 โมง ตื่นสักตี 5ได้ไหมเช้าขอสัก1 ชั่วโมงเย็นขอ2 ชั่วโมง เช่นรดน้ำ ช่วงแรกอาจจะรดวันเว้นวัน1 อาทิตย์แรก พออาทิตย์ที่2เว้น2 วัน พอมันเริ่มโตขึ้นจะขึ้นเว้น3 วันได้เราดูจาก ลักษณะของต้นว่ามันเหี่ยวไหมอะไรไหมเราดูฝรั่งปัจจัยหลักก็คือ1แตกใบอ่อนต้องดูแลใบให้ดี พอดูแลใบดี2การออกดอกก็จะดี พอการออกดอกดี3การติดผลก็จะดี4พอติดผลดีเสร็จ ผิวดีผิวสวยเวลาห่อมาปุ๊บ เราก็จะได้ เกรดคุณภาพอีก เนี่ยเพราะฉะนั้นดูแล4อย่างหลังจากที่เราห่อไปแล้วภาระเราจบ ฝรั่งคือมีแค่นี้จริง ผมให้ความสำคัญเรื่องการห่อ เรื่องการห่อเป็นสิ่งสำคัญเพราะว่า เราดูแลผิวดีการห่อดีเนี่ย ผิวสวยเนี่ยมันก็ได้ราคา รสชาติไม่น่าห่วงเพราะเรามีเทคนิคด้วย45วันสุดท้ายเราบำรุงด้วยปุ๋ยหวานเสร็จเนี่ย20วันสุดท้ายเราจะเริ่ม ให้น้ำน้อยลง จน แทบไม่ต้องรดน้ำเลย อย่างเงี้ยคือพืชทุกชนิด ความหวานจะเกิดขึ้นตอนไหนตอนที่ลูกขยายจนสุดแล้ว ถ้าลูกขยายจนสุดเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเกิดความหวาน คือเรียกการสร้างน้ำตาลต่อจากนั้น แต่ถ้าเราเก็บยังไม่แก่เราจะได้แต่ความกรอบ ความหวานจะไม่ค่อยได้มันจะมีอมเปรี้ยวตาม ดูจากไหน ดูลักษณะจาก เอ็น มะม่วงฝรั่งชมพู่มันจะมีเอ็นของมัน ถ้าผิวเหลืองแต่เอ็นยังเขียวอยู่มันจะเก็บ มันจะกรอบแต่ มันจะยังไม่มีความหวาน ต้องให้มันขยายจนสุดแล้ว นั่นเราเก็บช่วงนั้นแหละความหวานน้ำตาลจะเกิดตอนนั้น นี่แหละคือหลักการง่ายๆทำการทำฝรั่ง มะม่วงทุกสิ่งทุกอย่างใช้เหมือนกันหมด อย่าให้น้ำเยอะช่วงใกล้เก็บ20วันสุดท้ายหน้าฝนหรือเปล่าผลไม้จะไม่อร่อยเนื่องจากอะไร คือระบบรากเขาดูดน้ำแล้วปีนี้ฝนตกนาน ปีนี้ฝนตกนาน สังเกตได้ไหม มะม่วงเรามาออกช้า พอรากเขาอุ้มด้วยน้ำ รากขาดอากาศ นะครับรากขาดอากาศ รากเพิ่งมาได้อากาศมะม่วงเลยแตกใบอ่อนพอแตกใบอ่อนปุ๊บถึงเพิ่งมาออกช่อนี่คือหลักธรรมชาติของมันแล้วด้วยปัจจัยปีนี้หนาวมาช้ากว่า2เดือน ตามหลักหนาวประมาณกลางเดือนตุลาทีนี้ปลายเดือน ธันวาเลย เห็นไหมครับนี่คือหลักการเพราะว่าเห็นไหมล่ะ มกราฝนตกมาตั้ง3วัน ซึ่งเมื่อก่อนไม่มี เพราะฉะนั้นฤดูกาลมันจะเปลี่ยนไป พอฤดูกาลเปลี่ยนไปปุ๊บ ผมในฐานะคือคนทำสำเร็จแล้วถึงมาสอนคนอื่น ผมก็ต้องคิดไปด้วยทดลองทำไปด้วยว่ามีพืชอะไรบ้างที่สามารถ ทนสู้กับสภาพอากาศได้ก็มีฝรั่ง ฝรั่งนี่แหละ ที่สามารถทำได้ ฝรั่งเราไม่มีฤดูกาลในการออกช่อออกดอก ฤดูกาลของฝรั่งคือ ขอให้เราทำต้นให้สมบูรณ์ให้อาหารเขาอย่างเพียงพอ มันพร้อมจะออกใบแล้วก็ออกดอกตาม นี่คือหลักง่ายๆคือผมจะสอนเป็น step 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 ไป step ปลูกก็อีกอย่าง พอปลูกไปแล้วปุ๊บเอาชนะเรื่องแมลงก็อีกอย่างหนึ่ง พอชนะเรื่องแมลงเสร็จปุ๊บเริ่มออกดอกทำยังไงก็อีกอย่าง พอออกดอกจะห่อแบบไหนห่อหนึ่งลูกหรือห่อสองลูกก็เป็นอีกอย่าง เราจะสอนขออย่างเดียวคือเน้นป้องกัน อย่าเราแก้ ถ้าเราแก้จะเหนื่อยบางทีมันเสียหายไปแล้วอย่างที่ไฟ แดงเห็นปะ มันเสียหาย เราต้องป้องกันเน้นป้องกันเป็นหลัก เหล้าขาวยาเส้นน้ำส้มสายชูเนี่ยก็ใช้ได้อีก เพียงแต่ช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยแต่พวกเหล้าขาวเนื่องจากอะไรกลางคืนน้ำค้างแรงมากการปลูกไม้ผลที่ดีนะ อย่าปลูกหน้าฝน ขอพูดไปเลยว่าอย่าปลูกหน้าฝน จะเสียใจ
นี่ค่ะตอนนี้แรงมากเลย
ครับก็คือการปลูกหน้าแล้งพืชจะโตเร็วเพราะเรารดน้ำเป็นจังหวะเป็นจังหวะพืชเขาได้กินน้ำได้กินอาหารอย่างเพียงพอแต่ถ้าปลูกหน้าฝนปุ๊บ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนอ่ะรากเขาจะอุ้มด้วยน้ำพืชจะกินอาหารไม่ได้ยิ่งใส่ปุ๋ยไปปุ๊บยิ่ง มีโอกาสตายด้วย หน้าฝนจริงๆแล้วแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลย มูลสัตว์เนี่ยห้ามเด็ดขาดเลย ห้ามเด็ดขาดนะ ไม่ควรทำ ช่วงฤดูฝน ถ้าเลี่ยงปลูกได้ ก็เลี่ยงถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ยกโคกให้ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่คือเทคนิค ความหมายของผมคือ อันเนี้ยมะม่วงมะม่วงมะม่วง3-3ตั้งเลย
ค่ะ
ฝรั่งไม่ต้องไปนับมันหรอกใส่ตรงกลางเลย
ค่ะ
ไม่ต้องมากี่เมตรหรอก ระหว่างกลางก็ฝรั่งใส่เลยระหว่างแถวตรงกลางก็ลงฝรั่งไปอีกก็มะม่วงลงไปก่อนวางเป็นโครงสร้างไปก่อน
ตอนปลูกมะม่วงมะม่วงกว่าจะได้ผลผลิตใช่ไหมเราได้ขายฝรั่งก่อนเขาอาจารย์ก็เลยให้แซมฝรั่งก่อนระหว่างแถวของ
ฝรั่ง ถูกต้อง
หนูเข้าใจค่ะแต่หนูมาหนูอยากเอาอัน
มะม่วง อืม
มะม่วงไปเลย
นี้
อ๋อ
ก็ถ้ามะม่วงไปเลยก็อย่างที่บอกไงคือก็อย่างที่บอก
ปลูกทั้งสอง
ก็คือนี่ไงก็คือนี่ไงลงตามนี้ไงแล้วฝรั่งก็แซมนี่ไง
ปลูกทั้งสองรวมกันไปเลยค่ะ
เนี่ยอย่างนี้คือฝรั่งรัฐแยงนิดหน่อยเนี่ยเพื่อไม่ให้ใกล้ไม่ต้องไปตกใจหรอกเพราะมะม่วงกว่าจะโต3-4 ปี5 ปี
ค่ะหนูก็ไม่สนใจ
ฝรั่งมันโตไวกว่า
อยากได้ฝรั่งกับพุทรามาด้วย
พุทราอย่าปลูก
ไม่ปลูก
หนักมากพุทราบอกไว้เลยผมประกาศเอาไปเลยออกสื่อเลยอ่ะเคมีอย่างหนัก
วิธีการด้วย
เคมีธรรมดาก็เอาไม่อยู่ แล้วผมถามนะ ฝากไปด้วยหนังสือมาดามมองเนี่ยกลางมุ้งอ่ะมุ้งเท่าไหร่ ตอบผมมาที่ คุ้มกับการลงทุนไหม100 ต้นอ่ะมุ้ง130,000อ่ะ
โอ้
ต้องขาย6 ตันครึ่งอ่ะ โลละ20 บาทอ่ะ อ่ะผมถามดิแล้วฝรั่ง กับพุทราต่างตรงไหน พุทรามีในห้างไหมล่ะ ถ้าพุทรากลางมุ้งจริงอ่ะทำไมไม่มีขายในห้างล่ะ ใช่ไหมครับ ก็ไม่ผ่านเคมีไงพุทราเนี่ยเก็บวันนี้เหลือง
รู้แล้ว
แค่วันเดียวลองขายไม่หมด วันรุ่งขึ้นเป็นสีแดงละ
อืมอืม
คนก็ไม่ซื้อละ เนี่ยคือที่สาเหตุที่ผม โค่นทิ้ง พุทรา40-50 ต้นโค่นทิ้งหมด ฉีดเคมีทำลายเอาไม่อยู่เลย
ที่อาจารย์ให้ไปปลูกน่ะลมฝนมานิดเดียว
ไปหมด
ไปหมดเพราะว่ามันหนักต้นหนักใบไปหมดเลย
เจ้าเมื่อเช้าที่อยู่สุรินทร์น่ะ พอลูกอยู่ลูกจะได้กินอยู่แล้วลมมาเมื่อเดือน
มันเปราะบางมากกิ่งมันอ่ะ
ลมหนาวเนี่ย หลุดหมดเลย
ใช้ต้นทุนเยอะจริงๆการดูแลก็ลำบากแล้วก็ราคาขายก็
ครับ 20 บาท
ถูกมาก
แต่ผมกล้าพูดได้เลยคือ
อัน
ใครที่ว่าแน่จริงแล้วปลูกพุทราแล้วบอกว่าพุทราอินทรีย์ กล้าท้าเลย ไม่มีทางหรอกครับ ต้องเคมีเท่านั้น ยาธรรมดาเอาไม่อยู่หรอก ครึ่งลิตรต้องมีถึง2,000 ถึง 3,000 บาท เพราะผมขายปุ๋ยขายยามาก่อน นะครับ ไปดูที่กาฬสินธุ์ก็ได้คนกาฬสินธุ์มาซื้อนี่บอกผมหมดกลางคืนแทบแบบไม่นอนเพราะฉีดยาพุทรากันอย่าไปหลงประเด็นว่า พุทราเนี่ยปลูกแล้ว มีแต่คนโค่นทิ้งหมดเลยวันนั้น มาขายไอติมให้ผมพอมีปลูก250 ต้นพุทรา3 รส สุดท้ายไงป่ะ ตอนนี้มาเป็นแม่ค้าขายไอติมแล้ว ว่าพุทราหายไปไหนบอกไม่ไหวฉีดยาแต่ฝรั่งเราห่อได้ไง
ค่ะ
ให้ดีคือดูแลให้ดีช่วงแตกใบอ่อนช่วงออกดอกช่วงติดผลอ่อนดูแลให้ดีพอห่อเสร็จก็คือภาระเราจบละ แล้วผมก็ลองปลูกแหละมาใหม่ๆเห็นป่ะผมก็ลองปลูกอ่ะ ฝรั่งพุทรา ละมุด น้อยหน่าลองหมดอ่ะ
หนูก็อยากมีแบบพุทราอย่างละต้นสองต้นในสวน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปลูกได้ปลูกได้
อยาก
แต่ถ้าจะปลูกเพื่อ ไว้ขายอย่า
ปลูกเพื่อไปกินนี่แหละ
ไม่เป็นไรทำได้ เราไม่ว่ากัน
เอาอย่างละต้นสองต้น
แต่ผมก็เอาจากประสบการณ์ผมนี่แหละเพราะว่าผม เนี่ยตอนเนี้ยคนงานผมก็อยู่ข้างหลังเนี่ยกำลังตัดทิ้งอยู่ข้างหลังเนี่ยไปดูเลย ผมเองผมสอนเน้นให้คนที่ ถ้ามีทุนสักก้อนหนึ่ง แล้วจะปลูกอะไรที่ได้ทุนคืนเนี่ย ฝรั่งเนี่ยดีที่สุดในบรรดาทุกอย่าง ดีกว่าปลูกทุเรียน ผมกล้าท้าทุเรียน500 ต้นฝรั่ง100 ต้น5 ปีเอาเงินมาใส่กล่องกันเลยว่าใครจะมีเงินเหลืออำเภอขุนหาญศรีสะเกษ10 กว่าเจ้าแล้วมั้งที่มาเอาฝรั่งไปปลูกแซม ในดงทุเรียนที่ผมขอเสริมความรู้นิดหนึ่ง
อือฮึ
ท่านใดที่ปลูกทุเรียนโดยเฉพาะศรีสะเกษนะ บอก3 ปีมีลูก4 ปีมีลูกเนี่ย ผมกล้า ท้าเลย แล้วปีที่5คุณคิดว่าต้นนั้นจะออกลูกไหม ไม่มีทาง
อ๋อ
โดยทั่วไปทุเรียนเขาจะตัดทิ้งหมด 4-5 ปี บางคนก็6 ปี ไปดูทางจันทร์ระยองเพราะผมอยู่มา4 ปี ไปดูทางโน้นเขาจะไม่เอาไว้ลูก เขาจะไว้ต่อเมื่อ7 ปีไปแล้ว เพราะโครงสร้างมันยังไม่ได้ พอเราเอาไว้3 ปี ปีที่4ไปดูได้เลย แทบไม่มีลูก มีก็น้อยมาก เพราะอะไร จริงๆแล้วช่วงนี้เขาไม่ควรเอาไว้ทั่วไปเขาต้อง7 ปี สวนใหญ่ๆทางเมืองจันทร์นะ ผมไปดูมาสวนเสด็จญาติสวนต่างๆทางไปน้ำตกผิวทำอะไรเนี่ยผมไปมาหมดโอ้โหนั้นเขา ทำคือเขา ไม่เอาไว้